สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปเข้าสู่ช่วงเวลาต่างๆของรายการวันนี้มีเรื่องจะแจ้งให้ทราบนิดนึงก่อนนะครับธนาคารกรุงไทยครับแจ้งมาว่า ขณะนี้มีผู้ยืนยันตัวตนในโครงการเราชนะนะครับ ขอไปฮะผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นจำนวนมากนะครับก็ส่งผลกระทบให้ระบบเนี่ยหน่วงธนาคารจึงต้องขอปิดระบบการยืนยันตัวตนเป็นการชั่วคราวนะครับจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาเพื่อเป็นการ อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่จะทำธุรกรรมทางการเงินและก็โครงการของภาครัฐต่างๆนะครับต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คือปิดเฉพาะ การยืนยันตัวตนเท่านั้นนะครับท่านผู้ฟังแล้วก็จะเปิดอีกทีหนึ่งหลัง ยี่สิบนาฬิกาเพราะฉะนั้นก็ใครที่มีกิจธุระต้องทำธุรกรรมทางการเงินยังสามารถทำได้อยู่นะครับ เอาละครับวันนี้เรามาดูเรื่องราวต่างๆในเล่าสู่กันฟังกันต่อนะครับวันนี้ช่วงแรกของรายการจะเป็นช่วงเล่าข่าวเรื่องของการให้ความเห็นชอบกับการปฏิรูปกฎหมายประกอบอาชีพ ในที่สาธารณะของกรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสกลธี ภัททิยกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับในช่วงเล่าข่าวครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วง เล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับวันนี้เรื่องของเป้าหมายของประเทศไทยเราที่จะทำให้ไร้ขยะพลาสติกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแนวคิดที่มาที่ไปเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังนะครับเราจะมอบแก้วน้ำร้อนแล้วก็บรรจุน้ำเย็นได้ด้วยนะครับสวยแล้วก็ทันสมัยจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยจำนวนสองรางวัลนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกด้วยการตอบคำถามผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า นะครับ สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า หรือทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์แล้วก็จะคัด รายชื่อผู้โชคดีมานะครับส่วนจะเป็นใครโดยทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับถ้ารายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมนะครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่านฟมนะครับได้จัดโปรโมชั่นเที่ยวโดยสาร สามสิบ วันไม่จำกัดระยะทางในราคาประหยัดสำหรับการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินซึ่งจะใช้บัตร บี แอล Adult Plus นะครับเริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม สองพัน พันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนี่เป็นข้อมูลนะครับทวนอีกครั้งครับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมนะครับได้จัดโปรโมชั่นเที่ยวโดยสารสามสิบวันไม่จำกัดระยะทางในราคาประหยัดนะครับสำหรับการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินหรือ บี แอล Adult Plus นะครับเริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นี่เป็นข้อมูลครับส่วนคำถามนะครับเราถามท่านผู้ฟังว่า โปรโมชั่นเที่ยวโดยสารสามสิบวันไม่จำกัดระยะทางในราคาประหยัดของรฟมนั้นนะครับ เป็นการจัดโปรโมชั่นขึ้นมาสำหรับใช้ในการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินหรือว่า บี แอล Adult Plus บี แอล ก็ย่อมาจาก Blue นะครับคำถามคือเริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เมื่อวานนี้นะครับเป็นผู้โชคดีจากกรุงเทพมหานครคุณสกุณาจันบุตรนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ วันนี้วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับธนาคารออมสินได้เริ่มเปิดลงทะเบียนขอสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินสำหรับธุรกิจท่องเที่ยวนะครับวงเงินโครงการทั้งหมด หนึ่งหมื่น ล้านบาทผ่านลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช จนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับหรือจนกว่าวงเงินในโครงการจะหมด สำหรับโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินสำหรับธุรกิจท่องเที่ยวเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวนะครับทั้งบุคคลธรรมดาและก็นิติบุคคล สามารถใช้ที่ดินเปล่าหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเป็นหลักประกันการขอสินเชื่อจากธนาคารนะครับเพื่อนำเงินกู้ไปใช้เสริมสภาพคล่องให้กับกิจการหรือเพื่อไถ่ถอนที่ดินซึ่งทำสัญญาขายฝากกับเอกชนเอาไว้ในช่วงวันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับ โดยธนาคารได้ให้วงเงินสินเชื่อต่อรายไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบของราคาประเมินที่ดินราชการระยะเวลากู้สามปีคิดอัตราดอกเบี้ยต่ำเป็นพิเศษนะครับตามนโยบายของรัฐบาลโดยปีที่หนึ่งครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ต่อปีนะครับปีที่สองอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดเก้าเก้า ต่อปีแล้วก็ปีที่สามนะครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดเก้าเก้า ต่อปีกรณีที่เป็นบุคคลธรรมดานะครับจำนวนเงินให้กู้คือหนึ่งล้านถึงสิบล้านบาทนิติบุคคลครับจำนวนเงินให้กู้หนึ่งล้านถึงห้าสิบล้านบาทนะครับผู้สนใจก็สามารถศึกษารายละเอียดเงื่อนไขการขอสินเชื่อได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเรื่องของการปฏิรูปกฎหมายประกอบอาชีพสาธารณะ ของกทมนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณสกลธี ภัททิยกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณสกลธีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณพีรพัฒน์และท่านผู้ฟังรายการเล่าสู่กันฟังทุกท่านครับผม
ครับ ครับแนวคิดของกฎหมายฉบับนี้เป็นยังไงบ้างฮะคุณสกลธีฮะ
ครับก็ที่มาเนี่ยมันย้อนต้องย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ครับ
ตอนเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายนะครับในระยะเร่งด่วน ซึ่งที่จะกำหนดพิจารณาปรับปรุงหรือว่ายกเลิกกฎข้อบังคับกฎหมายต่างๆเนี่ยที่ที่ไม่ที่ไม่มีความจำเป็นแล้ว แล้วก็ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นอุปสรรคกับการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนหรือการประกอบอาชีพ
ครับ
ก็จุดเริ่มต้นมาจากตรงนั้นครับผม
ครับ ครับแล้วก็พัฒนามาเรื่อยเลยนะฮะ
ครับพัฒนามาเรื่อยครับ ทีนี้พอพอตั้งคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายปุ๊บเนี่ยท่านก็มีการประชุมกันมาเรื่อยนะครับจนกระทั่งทำทำรายงานสรุปความเห็นและข้อเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรีจนกระทั่งทางครม.เนี่ยได้รับทราบไปเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นสาระสำคัญเป็นไงบ้างฮะ
ครับก็รายละเอียดก็คืออยากจะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยครับไปศึกษาดูกฎหมายที่ มีความเกี่ยวโยงกับการประกอบอาชีพ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการใช้ที่ทางสาธารณะเนี่ยนะครับมันจะมีหลายหน่วยงานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทางกรุงเทพมหานครเองนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติทางกระทรวงสาธารณสุข
อืม ครับ
หรือว่าทางกฤษฎีกาหรือกระทรวงมหาดไทยเนี่ยไปดูว่าอันไหนที่มันทำให้การ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยมันเป็นไปได้ยากก็ไปแก้ไขหรือว่าอันไหนที่มันไม่จำเป็นก็ให้ให้ไปยกเลิก
อืม ครับ
มันก็จะมีตัวพระราชบัญญัติอยู่หลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของกทมเองเนี่ยคือพรบรักษาความสะอาดหรือว่าจะเป็นของตำรวจเองก็คือพรบ
อืม จราจร
จราจรบก
อืม
ได้ครับซึ่งซึ่งสองตัวนั้นเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดในการที่จะใช้ใช้ที่สาธารณะในการประกอบอาชีพก็จะมีการปรับการแก้ไขในส่วนนั้นครับผม
ครับ อ๋อกับนิยามคำว่าที่สาธารณะนี่คืออะไรฮะ
ที่สาธารณะก็คือพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นทางเท้าหรือว่าเป็นพื้นที่ถนนที่ไม่ใช่ที่ของเอกชนหรือว่าหน่วยงานราชการนะครับตอนนั้นถือเป็นที่สาธารณะผม
อืม อืมครับ เดี๋ยวก่อนนะกำลังหลับตานึกอย่างนี้ว่าในกทมเนี่ยจุดที่จะมีปัญหาก็น่าจะเป็นถนนกับฟุตบาทหลักๆเลยใช่ไหมฮะ
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางเท้าเพราะว่าตัววัตถุประสงค์ของคณะกรรมการที่เขาต้องการจะช่วยเหลือเนี่ยเขาต้องการจะดูที่ทางให้กับพ่อค้าแม่ขายหาบเร่แผงลอยนะครับกับ
ครับ อืม
ที่ที่วินมอเตอร์ไซค์ว่าอยากจะให้ทางกรุงเทพมหานครหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยกำหนดพื้นที่หรือว่ากำหนดข้อบังคับให้มันชัดเจนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากนะครับในการที่จะมาประกอบการค้าขายหรือว่าจะตั้งวินมอเตอร์ไซค์เพราะมันมันติดด้วยตัวบทกฎหมายหลายอย่างรวมถึงพื้นที่ใช่ฮะก็คือต้องการจะให้ทางหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทางกรุงเทพมหานครเราเองหรือว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
อ่าครับ อืม มันติด อืม ครับ
ไปคุยกันแล้วก็ดูว่าจะผ่อนคลายหรือว่าจะออกระเบียบตรงไหนที่ทำให้เขาเนี่ยมาประกอบการค้าขายได้อย่างถูกต้องได้บ้างครับผม
อืมครับยกตัวอย่างได้ไหมฮะคุณสกลธี
ครับก็อย่างอย่างตัวอย่างชัดๆเลยที่เราเราก็ทำคู่ขนานเมื่อครม.ท่านรับรองเมื่อตอนต้นเดือนที่ผ่านมานะแต่ว่าเราเราทำมาตลอดเพราะว่าเราเราก็พอทราบว่ามันมีการ
ครับ
ตั้งคณะกรรมการปฏิรูปชุดนี้มาเนี่ยอย่างเช่นเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วเนี่ยปีหกสามเนี่ย
ครับ
ก็ได้มีการ ออกประกาศ ฉบับหนึ่งที่ท่านผู้ว่าลงนามเนี่ยเป็นประกาศที่เกี่ยวกับความเป็นระเบียบเรียบร้อยของกรุงเทพมหานครคืออันเนี้ยมันจะกำหนดว่าพื้นที่ไหนทำการค้าได้ต้องมีทางเท้ากว้างไหลเอ่อห้ามอยู่ใกล้สถานที่สำคัญกี่เมตรอะไรเงี้ยครับผมซึ่งเราเราทำเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็เริ่มนำมาปรับใช้กับจุดผ่อนผันเก่าของเราแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ก็ทยอยทำให้ให้ครบทั้งกรุงเทพมหานครครับผม
อืม อืม ครับ ครับ อืมครับยังยังตรงไหนบ้างฮะที่ที่เคยเป็นจุดผ่อนผันเดิม
ล่าสุดเนี่ยต้องต้องเรียนคุณพีรพัฒน์ก่อนว่าจุดผ่อนผันของกรุงเทพมหานครที่เห็นพ่อค้าแม่ขายเขาขายกันอยู่นะครับก็มีมาตั้งแต่สมัยพลตรีจำลองศรีเมืองเป็นผู้ว่า
ครับ
อันนั้นเนี่ย มีทั้งหมดหกร้อยแปดสิบสามจุดนะครับ
อืม
แต่ทีนี้พออย่างอย่างที่เรียนคือว่ามันมีข้อจำกัดก็คือว่ามันต้องได้รับการเห็นชอบจากทางตำรวจจราจรด้วยทีนี้พอตำรวจท่านทำหนังสือมาที่กทมเมื่อปีห้าห้าว่า
ครับ ครับ
ไม่เห็นชอบให้มีจุดไหนเลยเพราะว่ามันกระทบกับการจราจร
อืม
เราก็ทยอยเลิกเรื่อยนะครับทีนี้พอปีที่แล้วเนี่ยต้นปีเราก็เลิกมาจากหกร้อยแปดสิบสามเนี่ยเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้พอพอพอมกราเราออกประกาศฉบับนี้มาเนี่ยเราก็เอาตัวใหม่มาจับทีนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเนี่ยมันก็จะมีหลายจุดที่มันมันทางเท้าไม่ถึงบ้างหรือว่าข้อกำหนดมันไม่ตรงกับประกาศบ้างเราก็เลิกจนทั้งเหลือจุดที่มันผ่านๆเนี่ย
อืม ครับ
อยู่หนึ่งร้อยสิบแปดจุด
ร้อยสิบแปดจุดอืม
มันก็อยู่ มีมีหลายที่ทั่วทั่วกรุงเทพมหานครเลยตัวจุดเนี่ยคือเป็นจุดเดิมๆเนี่ยก็ก็จะจะทำให้ขายถูกรวมถึงหลังจากนี้เนี่ยก็เป็นนโยบายของทางท่านผู้ว่ามอบลงมาที่ผมไปดูแลต่อเนี่ยจุดไหนที่มันไม่เคยเป็นจุดผ่อนผันแต่ว่ามันเข้าเกณฑ์ตามประกาศเนี่ยเราก็จะเสนอขึ้นมาเพื่อทำอย่างเช่นเอ่อไม่ว่าจะเป็นตรงพระรามเก้าหรือว่า
ครับ อืม พระรามเก้าตรงไหนฮะ
เอ่อโทษนะขอโทษทีบางขุนเทียนนะบางขุนเทียน
บางขุนเทียนอ่าครับ
สิบเก้าใช่ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการเป็นจุดผ่อนผันอยู่แล้วก็ก็มีหลายจุดซึ่งตอนนี้แต่ละเขตเนี่ยทางทยอยเสนอขึ้นมานะครับผมซึ่งตอนนี้เราเราก็เปิดกว้างคือเราเราไม่ได้ดูว่าเอ่อจะเป็นจุดไหนแต่ว่าจุดไหนเนี่ยถ้าทางผู้ค้าเนี่ยไปไปคุยกับเขตแล้วทางเขตเข้าไปสำรวจแล้วก็เห็นชอบร่วมกันเนี่ย
ครับ อืม อืม
ก็จะทำเสนอขึ้นมาที่ชุดใหญ่ที่ทางท่านผู้ว่าเป็นประธานเนี่ยก็จะทำให้เป็นจุดผ่อนผันได้ในอนาคตครับผม
ครับผู้ค้าเขตเอ่อตำรวจด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือคือแต่ว่าตำรวจก็ยังมีบทบาทอยู่นะครับเพราะว่าตามพรบรักษาความสะอาดเนี่ยเอ่อเราเวลาเราประชุมกันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องให้ทางเจ้าที่พนักงานจราจรเนี่ยเห็นชอบด้วยซึ่งในส่วนนี้ในอนาคตเนี่ยถ้าเรามองว่าตัวนี้เป็นอุปสรรคเราก็ต้องไปเสนอทางคณะกรรมการรูปกฎหมายว่าเราจะต้องแก้ตัวนี้
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าคำสั่งที่ทางครม.ท่านเห็นชอบเมื่อเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือให้หน่วยงานของพวกเราเนี่ยกันเองเนี่ยไปคุยกันว่าอันไหนเนี่ยมันเป็นอุปสรรคไหนควรจะเลิกใช่ผม
ไปคุยกันอืม อ๋อก็แสดงว่าก็ก็ไปได้ไม่จำเป็นต้องไประดับใหญ่โตก็ได้เอาเฉพาะท้องถิ่นกับทางเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก็พอแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่ากฎไอ้กฎหมายสำคัญสำคัญ
แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนี่อืม
เรื่องการค้าขายเนี่ยมันมันมีที่จำเป็นของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็คือพรบรักษาความสะอาดกับพรบจราจรของตำรวจแค่ในสองตัวฮะครับผม
ครับ ครับ ครับ
รวมถึงสาธารณสุขในในในบางในบางจุดที่ในเรื่องความสะอาดครับผม
นั่นนี่ฮะ กำลังหลับตานึกอยู่พรบรักษาความสะอาดกทมมันก็น่าจะเพียงพอไหมฮะหรือมันจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกคุณสกลธี
มีพรบจราจรด้วยครับเพราะว่าทางทางจราจรเนี่ยก็ใช่เพราะเขาคุมคือคือสองพรบเนี่ยรักษาความสะอาดกับจราจรของตำรวจเนี่ย
จราจรใช่ใช่ใช่ ครับ
มันจะเกี่ยวเนื่องกันเพราะว่าอำนาจของทางเทศกิจกับจราจรเนี่ยมันจะมีทั้งบนทางเท้าแล้วก็บนถนนด้วยกันทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเราเคยเซ็น
อืม
เอ็ม โอ ยู กันว่าถ้าเป็นทางเท้าเนี่ยกทมดูนะแต่ถ้าเป็นถนนทางตำรวจดูครับผม
ครับ ครับเป็น เอ็ม โอ ยู แค่นั้นเองแหละ
ใช่ครับใช่ครับคือคือจริงมีอำนาจทั้งคู่ฮะแต่ว่าแต่ว่าเราเราเราแบ่งกันเพื่อเพื่อไม่ให้ไม่ให้ทำงานซ้ำซ้อนกันแต่หลังๆนี่ก็เห็นจะเห็นจะเห็นทางผมทางเทศกิจเนี่ย
เอาเหรอ อ๋อ ครับ
เราไปเคลื่อนย้ายซากรถที่อยู่บนถนนเพราะว่าบางครั้งเนี่ยทางจราจรเนี่ยเขาเขาก็ทนทำไม่ไหวแล้วเราก็มีเรื่องร้องเรียนมาเยอะเราก็เลยช่วยกันครับผม
ครับ อ่าครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าถ้าตัวกฎหมายฉบับนี้ออกมาแปลว่าเราจะได้เห็นอะไรเกิดขึ้นในกทมฮะ
ครับคือถ้าถ้าคือตอนนี้เราเราก็ได้เห็นนะเพราะว่าเดิมเดิมที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละจุดในการทำการค้าขายเนี่ยมันทำมันทำมันผิดบ้างถูกบ้างแต่ว่าหลังจากที่เราออกประกาศไปเมื่อต้นมกราปีที่แล้วที่ผมได้เรียนคุณปิยปิยพัฒน์ไปเนี่ยเราก็จะทำให้ทุกจุดเนี่ยมาเป็นจุดที่ถูกให้หมด
ครับ อืมอืม
ทีนี้จุดไหนที่มันไม่ถูกเนี่ยมันจะยกเว้นรายละเอียดในประกาศเนี่ยมันก็ต้องมีความพิเศษจริงๆอย่างเช่นถนนข้าวสารหรือว่าเยาวราชที่บางครั้งเนี่ยทางเท้าหรือว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ย
ไม่พอ
อาจจะไม่ได้เข้าเกณฑ์ประกาศใช่แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นอัตลักษณ์เราก็เลยจะยกเว้นให้บางบางกรณีแต่ซึ่งเราคงไม่ยกเว้นให้ทุกที่แต่ว่าทุกที่จะยกเว้นเนี่ยมันต้องมีอัตลักษณ์และมีความสำคัญเป็นชื่อเสียงกับประเทศจริงๆเราถึงจะพิจารณาให้ครับผม
อืม ครับ อืม อย่างอย่างสีลมนี่เป็นยังไงฮะตอนกลางวันนี่โอ้โห
สีลมสีลมเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่จุดแล้วนะแต่ว่าจะมีเป็นบางตรอกซอกซอยอย่างคอนแวนต์หรือว่าบริเวณซอยย่อยเนี่ยเป็นเป็นจุดที่เราผ่อนผันให้ขายได้แต่ว่าถ้าถนนหลักเส้นสีลมเนี่ยเราเราเราไม่ได้ให้ครับผม
ครับ คอนแวนต์อืม อ๋อ ถนนหลักฮะ อ๋อไม่ให้แล้วนะฮะเพราะว่าเมื่อก่อนผมจำได้ว่าเคยไปทีนึงเดินไม่ได้เลยโอ้โหสุดยอด
ใช่ครับ ความมีความพยายาม ครับ
นะครับ
ครับแต่มีมีความพยายามของผู้ค้าในการที่จะขอเข้ามาแต่ว่าทางคณะกรรมการเนี่ยเรามองว่าเราเราไม่ให้เพราะว่ามันเป็น
อืม
เส้นที่มีการจราจรคับคั่งส่วนใหญ่ถ้าถ้าเส้นไหนที่มันมีการจราจรเยอะๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยอนุญาตเพราะว่ามันจะมีผลกับการจราจรเพราะบางทีเราเราถ้ามีการขายเนี่ยคนอาจจะจอดรถซื้ออย่างเงี้ยครับผมก็ทำให้รถรถติดทางจราจรให้เขาก็ไม่ยินยอมให้เป็นจุดด้วย
ครับ อ๋อ ครับเพราะว่าหลักตามนึกดูว่าถ้าถ้าอย่างเป็นเยาวราชกับเอ่อถนนข้าวสารเนี่ยมันยังพอนึกภาพออกว่าเขาจะไม่ขายตอนกลางวันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะจะขายกลางคืนแล้วก็จะเป็นบางจุดเท่านั้นที่อย่างอย่างเยาวราชเนี่ยตอนนี้ก็มีแผนที่เราจะปรับปรุงภูมิทัศน์เหมือนเหมือนที่ข้าวสารที่กำลังการประชุมคุยกันอยู่อีกหน่อยก็จะมีความสวยงามมากขึ้นครับจะขยายทางเท้าออกมาให้ให้มากขึ้นลดช่องจราจรลงครับผม
อ่าขายตอนคืน อ่าครับครับ ครับ อืมครับแต่สีลมนี่เขาไม่ขายกลางคืนนะเขาขายกลางวันกัน
สีลมกลางวันนี่ก็ไม่มีนะส่วนใหญ่ถ้ามีนี่คือ
หมายถึงเมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อน
แนวไหนอ่ะเมื่อก่อนมีฮะเมื่อก่อนมีขายแต่ว่าแต่ว่ามีการยกเลิกไปแล้วแต่สมัยก่อนผมมาเป็นรองผู้ว่าครับผม
เมื่อก่อน ครับ อืมครับอ่าเพราะฉะนั้นแต่ละจุดเนี่ยในจุดที่เราคุ้นเคยกันดีอาจจะต้องมาคุยกันใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับคือคือตอนนี้จุดเก่าๆที่ที่เคยมีทั้งหมดเนี่ยมันผ่านคณะกรรมการรอรอทางบชนเห็นชอบหมดแล้วนะครับคือจุดเก่าก็ก็จะเหลือประมาณที่อย่างที่ผมเรียนคือเหลือหนึ่งร้อยสิบแปดคือจากหกแปดสามเนี่ยตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยสิบแปด
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ทีนี้จะมีจุดใหม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละเขตหรือว่ากลุ่มผู้ค้าที่เขาเคยประกอบเอ่ออาชีพในในเขตนั้นเนี่ยเขาไปคุยกับเขตไปยื่นเรื่องที่เขตแล้วก็ประชุมกันขึ้นมาที่ชุดใหญ่แล้วถ้าทางชุดใหญ่เห็นชอบก็จะเป็นจุดเพิ่มเติมขึ้นมาครับผมคือเราเราเปิดเราเปิดกว้างว่าจุดไหนอาจจะไม่เคยเป็นจุดทำการค้าผ่อนผันมาก่อนเนี่ยถ้าสมมุติว่าประชุมกันและเห็นควรด้วยกันทั้งเขตทั้งพี่น้องประชาชนเนี่ยมันต้องมีการทำประชาพิจารณ์ด้วยนะครับถ้าผ่านขึ้นมาเนี่ยเราก็พิจารณาให้ครับ
ครับ เออ อ่า อืม ครับเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นจุดๆไปทีนี้ประชาชนจะรู้ได้ยังไงว่าจุดไหนที่มันถูกต้องตามกฎข้อบังคับอะไรเราจะได้ช่วยกันสนับสนุนได้เนี่ยฮะ
ครับก็คือตอนนี้เนี่ยด้วยสมัยก่อนเนี่ยถ้าคุณปริพัฒน์เดินจะเห็นมันจะมีเสาขึ้นมาแล้วเป็นรูปเหมือนกับเป็นรูปหาบเร่แล้วเขียนไว้เลยว่าขายวันไหนกี่โมง
ครับ อ๋อ
ซึ่งเราจะทำอย่างนั้นด้วยนะครับคือตอนนี้เนี่ยจุดไหนถ้าเป็นจุดที่ถูกต้องเนี่ยเราจะทำเสาเหล็กขึ้นมาแล้วก็เขียนเลยว่ามีขายได้วันไหนถึงวันไหนช่วงเวลาเท่าไหร่จำนวนกี่แผงนะครับแล้วเราก็จะทำ
อืม ครับ
คิว อาร์ Code กับตัวผู้ค้าเพราะว่าในเงื่อนไขของประกาศที่ท่านผู้ว่าลงนามเนี่ยเราเราจะต้องให้คนที่มาสมัครเป็นคนขายจริงเท่านั้น
ครับ
คือไม่สามารถที่จะมาสมัครปุ๊บแล้วก็เอาไปเช่าช่วงต่อได้
รับช่วงต่ออืม
ครับเพราะเราต้องการจะช่วยคนที่เขาเดือดร้อนแล้วก็
อืม
มีฐานะยากจนจริงๆในการในการค้าขายนะครับอันนี้นี่คือจุดทั่วไปนะครับแต่ว่าอย่างจุดที่เป็นจุดสำคัญจุดท่องเที่ยวเนี่ยไอ้ตัวคุณสมบัติของผู้ค้าเนี่ยเราอาจจะไม่เอามานับอย่างเช่นข้าวสารเพราะบางทีหรือเยาวราชเนี่ยผู้ค้าเนี่ยอาจจะไม่ได้จนแต่ว่า
ฮะ
เนื่องด้วยเขาเป็นร้านที่ทำกันมานานอยู่กันมาตรงนั้นเนี่ยแล้ว ประชาชนอาจจะติดอยากชอบอาหารร้านนี้หรือชอบอย่างเงี้ยก็อันนั้นเราพิจารณาเป็นกรณีพิเศษเฉพาะเป็นจุดพิเศษครับผม
ฮะ อ๋อก็ต้องแสดงว่ามันจะเอาเงื่อนไขกติกาไปใช้กับทุกเขตพร้อมๆกันนี่ไม่ใช่นะคนละอย่างกัน
ใช่ครับคืออย่างที่เรียนฮะมันจะมีสองแบบมันจะมีมันจะมีจุดจุดทำการค้าทั่วไปก็คือก็ต้องประกาศมาจับถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าจุดทำการค้าพิเศษอย่างข้าวสารเยาวราชเนี่ยมันจะยกเว้นไอ้ตัวประกาศในบางกรณีบางข้อครับผม
ต้องดูด้วยอืม ครับ ถูกฮะ อืมครับเอ๊ะอย่างนี้ถ้าเกิดเอ่อเขตเขาคุยกันได้แล้วก็หาที่ที่ใดที่หนึ่งอยากจะให้มันจุดพิเศษนี่ได้ไหมฮะ
ได้เลยครับได้ครับสมมุติว่าอีกหน่อยในอนาคตเนี่ยสมมติว่าอย่าง
ได้เลยนะอืม อ่าสมมติ
ยกตัวอย่างอย่างเขตหนองจอกที่มันไกลๆอย่างเงี้ยอาจจะมีจุดหนึ่งที่โอ้โหประชาชนชอบมาเดินหรือว่านักท่องเที่ยวชอบไปอย่างเงี้ยแล้วก็มองว่าตรงนี้มีศักยภาพก็เสนอเข้ามาแล้วเราเห็นชอบ
ครับ อืม
ก็อาจจะเป็นจุดที่เหมือนเยาวราชกับข้าวสารก็ได้ครับผม
อ่าหรือหรืออย่างเอาใกล้ๆตัวผมเนี่ยเขตห้วยขวางนี่เป็นต้นเนี่ยตลาดห้วยขวางนี่กลางคืนก็น่าจะขายได้อย่างนั้นไหมคล้ายๆกันอย่างนั้น
แต่ห้วยขวางเนี่ยถ้าตรงประชาสงเคราะห์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับตรงตลาดเลยฮะตลาดห้วยขวางเลยตรงนั้นเลย
ตรงตรงนั้นเนี่ย เพราะว่าเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเออมันเป็นที่ของการแข่งชาติอันนี้นอกเหนือจากที่
อ๋อ อ
ใช่คือต้องเรียนอย่างนี้ว่าบางทีเนี่ยประชาชน
อ๋ออ๋อใช่ใช่
เราจะบางทีเขาจะไม่เข้าใจว่าคือเราเนี่ยเราจะเราจะเข้าไปดูเฉพาะที่สาธารณะเท่านั้นนะครับ
ครับ อ่า
คือบางจุดที่เป็นที่เอกชนหรือว่าที่ทรัพย์สินหรือว่าที่ของหน่วยงานราชการเนี่ยเราจะไม่เข้าดูตรงนั้นไม่ได้คือบางคนก็จะร้องมาที่เราเยอะว่าทำไมไม่เรียบร้อยเลยเราก็คือมันเป็นที่ของของหน่วยงานอื่นที่ไม่ใช่ของเราเราเข้าไปจัดการได้ครับผม
ครับ ฮ่าฮ่าฮ่าครับ อ๋อผมเข้าใจว่าการเอ่อฟุตบาทนี่เป็นของกทมนะฮะที่การแข่งชาติ
ไม่ฮะฟุตบาทฟุตบาททั้งทั้งหมดเนี่ยเอ่อคือถ้าตามสภาพบางทีอาจจะเป็นฟุตบาทใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเป็นฟุตบาทที่ของเอกชนหรือที่ของการเคหะก็จะเป็นทรัพย์สินของเขาเพราะฉะนั้นเขาต้อง
ใช่ใช่ อ๋อเข้าใจละ
ใช่ฮะฮะแต่บางทีประชาชนเนี่ยอย่างคนไปตลาดประชาสงเคราะห์ตรงดินแดง
เออ ครับครับ
จะชอบร้องมาที่ผมว่าโอ้โหทำไมเละจังเลยบอกผม
ผมยังเข้าใจอย่างนั้นเลย
ใช่ครับคือคือมันไม่ใช่ที่ของเรา มันจะมีมันจะมีแค่ต้นซอยต้นซอยที่เป็นที่สาธารณะแต่ว่าพอเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยใช่ฮะมันจะเป็นที่การเคหะแห่งชาติ
<laughs> นั่นแหละฮะอ๋อ นิดเดียวเองเนี่ยฮะ อ๋อแสดงว่าตรงตรงที่เอ่อห้วยขวางรัชดาตรงนั้นเป็นของกทมอยู่หน่อยเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ครับใช่ครับเฉพาะบริเวณปากซอยเท่านั้นแต่ถ้าเข้าไปลึกๆแล้วเนี่ยจะเป็นของการเคหะแห่งชาติ
ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่แล้วอ๋อเข้าใจแล้วโอ้โหอย่างนี้แสดงว่าเรา
ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเราเราไปจัดการไม่ได้ครับ
แหมเราก็แอบซื้อของมาตั้งนานนึกว่าของกทมเรา <laughs> ไม่ใช่
ใช่เหมือนเหมือนอย่างเหมือนอย่างเอ่อเวลาพี่น้องประชาชนร้องมาที่ผมเนี่ยให้ผมไปยกซากรถหน่อยบางทีเรายกไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในที่เอกชนเพราะว่าต้องให้เขายินยอมด้วยแต่ถ้าเป็นที่สาธารณะเนี่ยผมผมยกให้หมด
ครับ อ่า อ่าครับ อ่าเอาละเพราะฉะนั้นก็เป็นอันเข้าใจกันเอ่อคนที่จะเตรียมต้องเอ่อใครบ้างที่ต้องมีการเตรียมตัวเพื่อรองรับกับกฎหมายฉบับนี้ฮะโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายเนี่ย
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ขายซึ่งของเดิมเนี่ยครับผมผมเห็นตัวเลขเอ่อตั้งแต่หกร้อยแปดสิบสามจุดเนี่ยมีประมาณสัก สองหมื่นรายนะครับอันนี้อันนี้คือที่ที่ลงทะเบียนไม่นับรายย่อยตามซอยเล็กน้อยอะไรเงี้ยคือทางทางผู้ค้าเนี่ยก็จะต้องมีความใกล้ชิดกับทางเขตหน่อยนะครับคืออาจจะต้องรวมตัวกันแล้วก็ไปยื่นที่สำนักงานเขตว่าเนี่ยมีผู้ค้าบริเวณเนี่ยกลุ่มเนี้ยอาจจะสักสิบคนยี่สิบคนเห็นควรว่าจะขอตรงเนี้ยให้เป็นจุดทำการค้าจะสามารถทำได้ไหม
ครับ อืม ครับ
ทีนี้ถ้ายื่นเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยทางเขตเข้าไปดูว่าโอเคมันเป็นรายละเอียดตรงตามประกาศทางเท้ากว้างเท่านั้นเอ่อไม่ติดสถานที่ราชการสำคัญเป็นจำนวนเท่านี้เมตรอะไรเงี้ยก็สามารถยื่นขึ้นมาแล้วก็จะส่งมาที่ทางทางผมซึ่งเป็นส่วนกลางที่ท่านผู้ว่าประธานและผมเป็นรองประธานอยู่ก็จะพิจารณาเป็นจุดๆไปครับผม
อืม ครับ ครับอ่ะเพราะฉะนั้นอีกหน่อยก็คงจะได้เห็นแล้วก็อาจจะได้กลับมาคึกคักกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ในตัวกฎหมายเนี่ยในพรบความสะอาดเนี่ยมันก็ต้องมีบางอย่างที่มันอาจจะต้องแก้ไขซึ่งอาจจะต้องมีการปรับก็จะต้องมานั่งคุยกันระหว่างหน่วยงานอย่างผมกับทางจราจรเนี่ย
ครับครับ
อีกหน่อยในอนาคตเนี่ยทางกรุงเทพมหานครเนี่ยเราจะมีอำนาจในการล็อกล้อห้ามล้อบริเวณถนนด้วย
อ๋อฮะฮะฮะ
ใช่ทีนี้เราก็ต้องเราก็ต้องคุยทางทางตำรวจว่าเราจะแบ่งกันยังไงเพราะมันจะมีพรบเกี่ยวเรื่องการจอดรถในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาด้วยอันนั้นอำนาจจะเป็นของท้องถิ่นในการห้ามล้อด้วยซึ่งมันจะเป็นของตำรวจซึ่งก็ต้องมานั่งคุยกันอีกฮะก็คงคงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งครับผม
อืม ครับ ครับ อืมครับอ่ะอย่านานนะฮะจะได้การจราจรคล่องๆตัวหน่อยรองรับหลังโควิดหมดไปแล้วครับภาวนาขอให้เป็นเช่นนั้นเร็วๆ
ได้ครับยินดีครับผม
ครับ ได้ครับขอบพระคุณมากคุณสกลธีครับวันนี้ครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับกับคุณสกลธี ภัททิยกุลนะครับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านผู้ฟังครับอ่ะใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายเคยขายข้าวขายของอยู่ก็เตรียมเตรียมไว้หน่อยก็ดีนะครับติดต่อประสานงานกับทางเขตเขาซะจะได้ หาที่หาทางเตรียมทำมาหากินกันนะครับ เอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าท่านฟังครับเรื่องของแผนที่จะนำไปสู่เป้าหมายประเทศไทยไร้ขยะพลาสติกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามท่านผู้ฟังว่ารฟม.ได้จัดโปรโมชั่นเที่ยวโดยสาร สามสิบ วันนะครับไม่จำกัดระยะทางในราคาประหยัดสำหรับการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินหรือว่า Blue Adult Plus นะครับคำถามคือตั๋วดังกล่าวเนี่ยโปรโมชั่นดังกล่าวนะครับเริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เดือนและปีพศอะไรนะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ